ก็ยอมแพ้ค่ะ
นี่มันอยู่ชั้นล่างสุดแต่มันมีห้องลับจาก หนังสือ
มีห้องลับชั้นล่างเหรอคะ
หนังสือ สังเกต
มันอยู่ตรงจุดไหนคะ
นี่ไงปุ่มมันอยู่นี่
FC TV
สวัสดีค่ะทุกคนและชื่อซี
สวัสดีค่ะทุกคนและชื่อแม่บอกค่ะ
เราอยู่ในเกม เฮ
Brookhaven
เว่นใครเอาใส่ใบมาให้จีเนี่ยเล่นซ่อนแอบไหมหรือหวังรอเพื่อนนะ
ซ่อนแอบเหรอคะ
ใช่หรือหวังรอเพื่อนอะเล่นซ่อนแอบรอเลยดิ
นับค่ะ
เออ
ยืนแล้วเธอไปซ่อนแล้วกันนะคะ
แม่โบนับถึง20
2 3
อย่าแอบดูนะ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20ค่ะ แม่โบไปหาเลยนะคะ
ซ่อนไปเสร็จเลย เอ้ย เจอที่ซ่อนที่เดียวแล้ว
เธอไม่ต้องซ่อนให้เนียนมากก็ได้นะคะ
เธอแอบดูนะ
เธอไม่แอบดูค่ะ
จะซ่อนอย่างเนียน ห้องลับ
มีห้องลับด้วยเหรอ
ใช่แต่ไม่บอก ไม่บอกจ้ะว่าห้องลับอยู่ไหน รับรองไม่บอกไม่เจอแน่นอน เชื่อได้
ชั้นไหนคะ
ไม่บอก
ต้องหาไม่เจอแน่เลยค่ะ ก็เธอเป็นมือโปรด้านการซ่อนหาไงคะ
ครับตา เธอยอมแพ้หรือยัง
เธอเป็นมือโปรขนาดนี้ใครจะหาเจอคะ
และโปยอมแพ้หรือยัง
แป๊บนะคะ
ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมโอเค ติมิจะปะจะรีดาบาจะรีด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 ีบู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 
ก็ยอมแพ้ค่ะ
นี่มันอยู่ชั้นล่างสุดแต่มันมีห้องลับจาก หนังสือ
มีห้องลับชั้นล่างเหรอคะ
หนังสือ สังเกต
มันอยู่ตรงจุดไหนคะ
นี่ไงปุ่มมันอยู่นี่ นั่นมันอยู่ชั้นล่างสุดอะ สุดมันมีชั้นล่างอีก
ล่างอีกเหรอ
ชั้นที่มีหนังสือเยอะๆนี่ไง
อุ้ยมันเป็นห้องลับค่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้ไง
อะไรคะ
นี่ไง ปุ่มเปิดตัวปุ่มสีน้ำตาลนี่ไง
ทำไมแม่โบไม่เห็นเลยคะ
นี่ไง
โอเคค่ะสมมติว่าเห็นแล้วแล้วกันนะคะ
นี่เห็นนี่มันจะเปิดทันทีเลย มันแล้วมันจะเปิด ต่อไปแม่บอกเป็นคนซ่อนนะโอเคจะนับตรงไหนดีที่ต้นไม้แล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20นับเสร็จเลย รอเสร็จดียังโน่เฮ้ย
<laughs>
ซ่อนแบบนี้ใคร จะไม่เจอเรา
แม่โบซ่อนได้แค่นี้ค่ะ
ไม่เนียนเลยเธอต้องหาที่ซ่อนดีๆเอาฉันเป็นคนหาโบเป็นคนซ่อนแม่โบลองใหม่ดิว่าแม่โบซ่อนเนียนหรือเปล่าได้นะเธอให้นับ ให้เธอให้ฉันนับถึงเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แม่โบซ่อนเสร็จแล้วค่ะเธอจะหาอะไรก็ได้นะคะ
จะไม่ได้ถึง20เลย
รับรองว่าเธอไม่มีทางหาเจอแน่นอนค่ะ เธอจะไม่มีทางหาเจอแน่นอนค่ะ
ห้องน้ำหรือเปล่า
เพราะว่าเราซ่อนหาแบบหนีร้อนนะคะ
อีกเปิด
เราใบ้ให้นะคะ
ไป ดิ หนีร้อน
แม่โบหนีร้อนไปหา แม่โบซ่อนหา เธอจะไม่มีทางหาเจอค่ะ
อยู่ที่ระเบียงหรือเปล่าอยู่ที่ ตรงไหนโน่ อยู่ชั้นล่างเหมือนกันหรือเปล่านี่
เราอยู่นอกบ้านค่ะ
ออกนอกบ้าน อยู่ในน้ำเลยนั่นไง
หาแล้วตัวเจอได้ไงคะ
อยู่ในน้ำถูกก็เจอใจ
การซ่อนหาที่สนุกสนานมากนะคะ
เราไม่ใช่
คลิปนี้เป็นไงคะ
อย่าลืม
กดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยค่ะ
ไลค์ subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย